สวัสดีครับพบกับช่องน้องน้ำเพชรนกแก้วนะครับ สวัสดี ผู้ชมทาง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้เราให้พี่ควานผู้หญิงเราทำความสะอาด ช้างนะครับ แล้วก็สะอาดนางจะกวนมากเลยวันนี้ นางจะกวน เดินเกินเดินเดินควานทิ้งไม้กวาดเลย ไม่กวาดไม่กวาด กวาดเองเลยเก่งกวาดเองเลยถ้าเก่ง
เพชรเดินบ่อย กวาดก็กวาดไม่ได้
ดูถือไม้กวาดเดิน
ไม่เอากวาดได้ปะ
แค่ไม่เอาไม้กวาด แล้วพี่บอกว่าเอามาเอาไม้กวาดเร็วมาเอาเร็ว
ถ้าเพชรอยากกวาดเลย
ตอนเขากวาดแย่งเขานะแล้วก็ให้กวาดแล้วมันกวาดอีกถือเดิน
ว้าวเอา เอา ไม่กวาดแล้ว น้ำเพชรกวาดแล้วจะกวาดเอง ดูน้ำเพชรจะกวาดเอง
น้ำเพชรจะกวาดเอง
มือก็เอา เชื่อเลยตามสบาย
พอจะพอให้กวาดก็ไม่กวาดเอง พอคนเขากวาดก็กวนเขามากเลย
ไม่ไม่เอา
ดูถือเดิน พี่ควานก็ชอบใจได้แกล้งน้อง
คนได้หรอ กวาดไปเลย กวาดไปเลยอยากกวาด
จะกวาดแล้วจะกวาดแล้ว สงสัยจะกวาดแล้ว
ดูใกล้ๆค่ะ ดูใกล้ๆ ไม่ใช่จะกวาดแล้ว เท้านอนก่อนขี้เกียจมากเลย
ดูหาวนอนเฉย
<laughs> ให้ทำงานแล้วหาวนอน
ดู ทำงานแล้วก็หาวนอน
ไม่เป็นจะกวาดแล้ว <laughs> มันอยากกวาด บ่เอาเอาไปวะ <laughs>
บอก
กวาดเองเลย มองเจ้าของกินอ่ะ <laughs> หักโชว์ ไม่เป็นไม่หักคอ
เธอไปเอาไม้กวาดออกแล้วเธอไปเอาคุมาวางมึงวันนี้ มึงนั่งเสียใจได นั่งมากวนคักมันยามคอยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นั่งมากวนเด้ ถือคุเธอนึงมานี่
เออไปเลย แม่ไม่อยู่แกล้งน้องนะคะไม่เอา
แม่มาอยู่แกล้งน้อง
หามปล่อยโต๊ะนะ
พี่แคทบอกว่าแม่มาอยู่แกล้งน้อง
หามปล่อยโต๊ะนะ ไม่เอา ไม่เอา ถือไปเลย
แม่มาอยู่ แม่มาอยู่แล้วก็แกล้งน้องกัน
ไม่ไม่เอา
เดี๋ยวนางก็วางแล้วนะนางก็วาง ถ้าฉลาดถ้าฉลาดก็วางกันดูจะไม่เชื่อถ้าฉลาดก็วาง
อะ
หาวนอน
เลย
หาวนอนอีกแล้วดูหาวนอน
ขี้เกียจ
ขี้เกียจมากเลย ไม่มีคนเอาถือไปต่อ
ได้ถืออารมณ์กันดิ <laughs> ให้ยังวะ
ดู หาวดู หาว
No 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 no
หาวนอนบ่อยมากเลย
ขี้เกียจเนาะ No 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 <laughs> ยกขาอ่ะ
วางแล้ววางแล้ว นี่จะโง่บ่ก็วางอะเนาะ เอาไว้นั่นแหละเอาไว้นั่นแหละถ้าเบิ่งเสร็จจังได
ให้ควงให้ควงข้าง
ชอบครับอะไรที่ชอบแกล้งๆ ไม่ขวางทางดิ ดูแกล้ง
ยกคู่ยก
ดูดู หาเรื่องแกล้งเขา ดูไปขวางทางไว้ ดูดู
ไปทางไหนก็ไม่ได้
ไปทางนั้นก็ไม่ได้ เอาหน่อยเอาหน่อยมันขวางทางเอาเอาเอา มันขวางทางคนเหรอ
No no บ่เอา บ่เอา ถือไว้ ไว้ ยัง เอาเพียวนี่ไว้เอา เอาเพียวนี่ไว้ เพียวนี่ไว้เจ้า
เอาไปให้พี่ควาน มีการเอาไปให้พี่แคทด้วย หนูจะเดินจะมาขวางหนูทำไม
เนื้อคู่เนื้อคู่
คู่เอาคู่ออกแล้วเธอจะเอาคู่ออกแล้ว เอาไปเลยเอาไปเลย
ว้าว
เอาไปเลย
เอา
แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วเห็นแม่แล้วฟ้องแม่แน่เลย แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
ว้าว
<coughs> เอาไปควงอีกแคท แม่มาแล้วเขามาเช็ดน้ำแม่จะไหน
สามแล้ว
แม่มาดูดูพอแม่มาทิ้งนั่นทิ้งนี้เลย เห็นแม่ไม่ได้ ชอบแกล้งแกล้งน้อง
ไปแล้ว
แม่มาดูแม่มา แม่มาแล้ว
อยาก
แม่มา ฟ้องแม่แล้วมั้งนะ
อย่าไปกลัว
เก็บเก็บให้แม่มั่งมาเก็บให้แม่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่มาดูแม่มาพอแม่มาก็ ฟ้องแม่ ดูดูดูเขาไปฟ้องแม่ดู ดู
ไม่กระซิบกระซาบ
มีการไปกระซิบบอกกันด้วย
ว่าพี่เบียร์กับพี่แคทแกล้งหนูแม่ พี่เบียร์กับพี่แคทแกล้งหนูแม่
ฟ้องแม่
พี่เบียร์กับพี่แคทแกล้งหนูได้แม่นี่ให้หนูเก็บขยะบอก นั่นละ ไอพี่เบียร์นี่กับพี่แคทไม่ไหวเลยนี่
ฟ้องแม่ดู มีการไปฟ้องแม่ด้วย
แกล้ง เก็บให้แม่มาละมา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  เก็บให้แม่มา มาเก็บให้แม่ก่อน
ไม่เอาจ้ะไม่เอาจ้ะ
ไม่เอา <laughs> มันหัวว่ะ
เอาไปเอาบละ โอ้ย
อืมเก็บของให้แม่
แกล้งหนูบอก
ไม่ฟ้อง เขาไปฟ้องนะ
อืมก็ไปฟ้องแม่
กระซิบกระซาบ
กระซิบกระซาบกัน
เหมือนเด็กถูกแกล้งเนาะ
เหมือนเด็กเลย แกล้งนิดแกล้งหน่อยก็ไปฟ้องแม่ เออ
ไม่เล่นด้วยแล้ว
เออเขาไม่เล่นด้วยเนาะเออ เดี๋ยวไปยืน
แม่นมาละ พี่เบียร์กับพี่แคทมันแกล้งน้องไงนี่ แม่นพี่เบียร์กับพี่แคทมันแกล้งน้องได้นี่ มัน
เดี๋ยวไปอ้อนแม่ไปอ้อนแม่
มันพากันแกล้งน้องนี่
แม่มาอยู่ก็แกล้งแล้วเนาะแม่มาพอดีเลย
พากันแกล้งน้อง เก็บให้แม่มาให้พี่แคททำความสะอาดอีกมาดูมา เก็บให้แม่มา เก็บให้แม่มาเออมามาเก็บให้แม่มา เก็บให้แม่เด้อให้พี่แคททำความสะอาด เก็บอ่ะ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 เก็บได้บ่
เหม็นขี่เจ้าของ
เฮ้ยแม่ก็แกล้งคือกันเด้อวัดที่นี่ แม่ก็บอกเอาคือกันเด้อวัดที่นี่ มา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 คนมา
แม่ก็จะแกล้งแม่ก็จะไม่เอา
มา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 
เอาให้แม่ แม่เอาแล้วแม่เอาแล้ว ครับ
เมื่อยเหรอ
ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ
เมื่อยเหรอ
กด subscribe ให้เราด้วยกดกระดิ่งกดติดตาม สำหรับนี้คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ